สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะเรียนวิชาศึกษาต่อนะครับ ข้อที่สาม ข้อควรระวังในการใช้ยา หน้าที่หนึ่งสองห้าครับ ข้อควรระวังในการใช้ยา การใช้ยาอย่างไม่ระมัดระวังอาจทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ ดังนั้นจึงควรปฏิบัติตามข้อควรระวังในการใช้ยาดังนี้ หนึ่ง ไม่ควรซื้อยากินเอง แต่ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ยาทุกครั้ง สอง ควรเก็บยาไว้ในตู้ยา และควรติดตั้งตู้ยาให้สูง เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กมาหยิบยาได้ไปใช้เอง สาม แยกเก็บยาที่ใช้ภายนอกและภายในออกจากกัน เพื่อป้องกันการหยิบยาผิด สี่ ยาที่มีอันตรายหรือยาที่เป็นพิษ ต้องแยกเก็บยาไว้ให้เป็นสัดส่วน ห้า ไม่ควรใช้ยาที่ฉลากหลุดหายไป ยาที่มีลักษณะเปลี่ยนไปจากเดิม หรือยาที่หมดอายุ เพราะยาเหล่านี้อาจเกิดอันตรายต่อร่างกายได้ หก ก่อนใช้ยาทุกครั้งควรอ่านฉลากยาให้เข้าใจ เพื่อจะใช้ยาได้ถูกกับโรค เจ็ด ใช้ยาให้ถูกกับขนาด เพราะคนแต่ละวัยจะใช้ยาที่มีปริมาณไม่เท่ากัน แปด ยาที่เป็นน้ำเชื่อมหรือยาน้ำแขวนตะกอนควรเขย่าขวดก่อนใช้ยา เพื่อให้ผงยากระจายตัวก่อน เก้า เมื่อใช้ยาแล้วต้องปิดซองหรือฝาขวดให้แน่นและเก็บไว้ที่เดิม สิบ เมื่อลืมกินยามื้อใดมื้อหนึ่งแล้วห้ามเพิ่มขนาดภายในมื้อต่อไปเป็นสองเท่าโดยเด็ดขาดเพราะอาจเกิดอันตรายได้ สิบเอ็ด ถ้าเกิดอาการแพ้ยาชนิดใดควรเลิกใช้ทันที และแจ้งให้แพทย์ที่รักษาทราบ สิบสาม ไม่ควรใช้ยาชนิดเดียวกันติดต่อกันเป็นเวลานาน สิบสี่ ควรใช้ยาให้ถูกเวลา เช่น ก่อนอาหาร หลังอาหาร ยาวันละครั้ง ใช้ยาเวลาใดก็ได้ แต่ควรใช้เวลาตรงกันทุกวัน ยาก่อนอาหารควรรับประทานยาก่อนกินอาหารอย่างน้อย สามสิบ นาที หลังอาหาร ยาหลังอาหารควรรับประทานอย่างน้อย สิบห้า นาที แบบฝึกหัด สิบ ข้อหน้าที่หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดทำให้เกิดอาการดื้อยาได้ ขอไข่ ผู้ป่วยกินยาน้อยเกินไป ข้อสอง ยาที่เสื่อมคุณภาพแล้วควรทำอย่างไร กอไก่นำไปทิ้ง ข้อสามการใช้ยาชนิดเดียวกันติดต่อกันเป็นเวลานานอาจเกิดผลเสียในแง่ใด คอควายอาจทำให้ติดยา ข้อสี่ก่อนกินยาสิ่งที่ควรทำคือข้อใด งองู อ่านฉลากข้างขวด ห้าข้อใดคือลักษณะของอาการแพ้ยา กอไก่ผิวหนังมีผื่นคัน หก ข้อใดเป็นผลจากการกินยาฆ่าเชื้อไม่ต่อเนื่องตามแพทย์สั่ง ขอไข่ดื้อยา เจ็ด ถ้ากินยาชนิดหนึ่งแล้วเกิดอาการคันผิวหนังเห่อบวมควรทำอย่างไร คอควายเลิกใช้ยาชนิดนั้นทันที แปด ทำไมเมื่อกินยาแก้แพ้จึงไม่ควรขับรถ ขอไข่ยาออกฤทธิ์ทำให้ง่วง เก้า การกินยาลดความอ้วนจะเกิดผลต่อจิตใจอย่างไร งองูหงุดหงิดง่าย สิบ ถ้าต้องกินยาเช้าเวลา เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ควรกินยาก่อนอาหารเวลาใด กอไก่ หกจุดสามศูนย์ น.ชั่วโมงนี้ครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ